บรรยากาศช่วงเย็นครับ แถวชนบทสุรินทร์เนาะตอนนี้ก็ วัวเริ่มเดินกลับบ้านแล้วเดินตามทางเนาะถึงเวลา ช่วงเย็นเนาะ ตอนนี้ก็4 โมงเย็นเพื่อน เริ่มเดินเรื่อยๆเนาะเดินกลับบ้านทยอยเดินกลับบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกแล้วตอนนี้โอ้ลูกวัว น่ารักมาก ย้อนแสงเดินเพื่อนย้อนแสงนิดนึง รวมตัวกันอยู่ใกล้สระเนาะรอกินน้ำ สระใหญ่ตรงใกล้ๆเพื่อนนี่ตรงข้างหน้า ตอนเย็นวัวจะมาหากินน้ำตรงสระใหญ่ อยู่ริมทางเนาะกลางทุ่งนา กินหญ้าเล็มหญ้าไปเรื่อยๆจนถึงสระก็ลงกินน้ำรอบๆสระ ย้อนแสงเดินเพื่อนย้อนแสงนิดหน่อยเนาะ กลัวตกใจ เจ้าของมารับวัวขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อน วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังนู้นยังไม่มาสีดำๆ โอ้ มาแล้ว ก็เป็นชีวิตประจำวันของชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเพื่อนช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ ช่วงประมาณ4 โมงก็ขี่รถจักรยานยนต์มารอดูวัวว่าเดินกลับบ้านแล้วยังเนาะ ก็ ตอนเย็นเนาะเพื่อนนี่ตอนนี้ก็ ควายเดินมาถึงใกล้หมู่บ้านแล้วนี่ตอนนี้ ไม่ได้อยู่ในคอกไม่ได้ให้เข้าคอกนะเพื่อนเพราะว่าช่วงหน้า หนาวนาในข้าวในนาเพื่อนก็จะไม่มีเนาะ ก็ เขาจะอยู่ตรงรอบๆรั้วรอบๆสวนในทุ่งนาตรงนี้เนาะ เขาจะอยู่ตรงนี้ทั้งคืนนะเพื่อนเพราะว่าช่วงนี้ดินจะแห้งเนาะ เขาก็จะนอนในทุ่งนาตรงนี้ บรรยากาศหมู่บ้านในชนบทของจังหวัดสุรินทร์ช่วงเย็นเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่9 ธันวาคม 2518 เพื่อนก็ พามาดูวิถีชีวิตชาวบ้านในชนบทสุรินทร์เราเนาะ เลี้ยงวัวช่วงนี้ก็ปล่อยทั้งวันตอนเย็นก็ไปรับเขากลับบ้าน ไปดูว่าเขามาถึงตรงไหนแล้วเนาะขี่จักรยานยนต์ มาจอดบนถนน ตอนนี้เขาก็กินน้ำเพื่อน ใกล้สระน้ำแล้วจะมีสระหลายสระอยู่รอบๆทาง ช่วงนี้น้ำยังเยอะอยู่เนาะยังไม่ได้แห้ง ชาวบ้านยังไม่ได้สูบสระน้ำก็ยังเหลือเยอะอยู่ก็เลย วัวมีน้ำกินอยู่ช่วงนี้เนาะ ช่วงเย็นดวงอาทิตย์ก็ ส่องมาจากทิศตะวันตก หมู่บ้านอยู่ทางทิศตะวันตกเนาะ แสงก็จะส่องมาตรงๆนิดนึง เป็นชีวิตประจำวันของชาวบ้านที่นี่เนาะเพื่อน ช่วงหน้าหนาวก็จะปล่อยวัวปล่อยควายลงทุ่งนาแบบนี้ ก็มาแอบดูเขาบ้าง ว่าเขาถึงตรงไหนแล้ว